ดำแห่งเราเสือโคก
โอเค
มาอย่าบอกที่นะ
โอ้มาสูงโพดปะ
สูงถึกต้อง
มันหลุดมันหลุด เออ สำเร็จรู้เรื่องไปด้วยดี อ่า
อย่างนั้นมีจักพันลำบนนี้เนี่ย
โอ้เป็นพ่อด้วย
เป็นไงครับผมมาทานมาครับ
อ่ามาทานครับมาทานสุดยอดครับ
สวัสดีครับพี่น้องพอกระเพราเลาะเล่นกินข้าวครับผม
เอาอีกแล้วมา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 ตัดไม้ไผ่แล้วครับนี่ นี่สร้างสร้างอยู่วัดปีศีศาสตร์ เออสร้างเพื่อ ลูกเพื่อหลานเพื่อ วัฒนธรรมของเฮาด้วยครับนี่ ตัดไม้ไผ่เฮ็ดว่าซั่น
โอ้ย
เออหลายเนี่ย
มาพบพ้อกับป้าดำเจ้าฉบับ ว่าวสาวกระโปรงเฮียนอีลำยอง
นี่เป็นสันนะครับ
มีแต่น้ำครับวันนี้มาหมุนน้ำ
คนสู่คนลุยเนาะ
นี่ครับ เป็นงานไผ่สีสุกนะครับผมทองแดง ลำมุนมน
ทางอย่างเดียว นี่ฟัง
นี่ครับแก่ๆเลย สวยๆไม่มีแมงเลย กำลังจ่อพื้นครับอุ้ยอายเนี่ย เป้าไม้มือนี่เบิดกอครับ
อ้าโถ สมพ่อมีเนาะเห็นเนี่ย
สันบ่ทางดีปานนี้
ไอ้โจ้ใช่ปะ
<coughs> จ่อเอาให้เบิด
โจ้ ไก่ไก่ไก่น้ำมันกันเรื่องไก่นั่น
บ่เลี้ยวนอนไปอีก
เดี๋ยวนอนคืนมานั่น
เดี๋ยวผมเอารอชมเนื้อใหม่ตอนลงครับ ตอนนี้ขอเจาะก่อน ครับบรรยากาศการหาใหม่ครับผมมาไปกับทีมงานเอลี่นะครับผมทางเราเสือโกกนะครับ ตัวนี้เป็นไพ่ที่พระอาจารย์มาเล่นว่าวล่ะว่าวขาดเพิ่นตามมาพอนะครับผม เดี๋ยวเทคนิคเข้ามือนี้จะใช้รถ ไถนานะครับลากนะครับผม ทีมงานเข้มแข็งเหมือนเดิม ไปที่ไหนอบบุญทุกที่ครับ ทีมงานวัดป่าใหญ่ ของแท้มาตรฐาน ร้านหน่อยก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวจะลากครับผม เอาครับมาตร
มาตรฐานว่า
มาตรฐาน กุดเบียดเลย
มึงจะได้เพจขึ้นผู้มือ มาตรฐาน
เอฟ ซี พร้อมไหม เอฟ ซี พร้อมอยู่ทีมงานเดียวกันพร้อมด้วยบานนี่ มาตรฐานนำกันนี่เฮา พอ บ่รูดบ่รูด ไปเลยครับผม สนับสนุนโดยคูโบต้า นี่ ไปครับ เขาป้าเขาป้า
ใจใจรัก อยู่ไหนมันได้ก็มาหาพ่ออยู่เห็นครับใจรัก
พี่วิจารณ์เขาพี่โฮมสเปียงพี่เห็นสิโฮมเบิดมือนะ นี่ครับเอามาไปคอนแล้ว โอ้ มาชมเนื้อไม้ครับ เมียดหาเมียดหาเมียดเจ็ด โอ้ยยกนะครับอาจารย์
แดงจึงคืงครับ ผู้ทอนจองกันนาไปผู้
เมียดแปดเลยนะ
พูดนะ
เอาเมียดแปดเลยครับผม คิดกับอาจารย์ว่าพักกันเห็นยังรอหาแต่ใหม่ช่วง อุ้ย เฮ้ย ดีกว่านี้มีที่ไหน แจ้งด้วยครับผม บอกแล้วมาตรฐานถ้าทีมงานได้เดินทาง พุงไผ่สีสุก แปดสิบกิโลเมตรครับตามหา โอเคครับผมสุดยอดแล้วเจอทองคำอีกแล้วครับผม ไม้รับเหล่าเสือโก้
หลับอีกแล้ว
โอ้เมียดสามเมียดสี่เขาดีงามเลย เอาไว้เมียดสามเมียดหนึ่งก็ได้อยู่ดอกว่าได้อยู่ครับได้อยู่ สองป่องละ ไม่งามครับไม่งาม นะโอเคครับผม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขอบคุณป้าดำครับว่าที่พี่สาวเพิ่นนะครับผม
ตำ ตำเหลาครับตำเหลา
ตำเหลา
ครับที่เขาป้าครับเขาวามกันเด้อ
กินข้าวปลาครับอำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับผม
ผู้คนมาจากคุณนะครับ
มาได้ใส่ครับ
อ้าวมาแต่ผู้ใส่นี่ล่ะ
ว้าย <laughs> มาไกลครับเราเสือมันนี่ตอนรับดีขนาดป้าดำไปนอนผู้ใส่เด้อ
เออ
เพื่อนเพิ่นเห็นไปบ่ล่ะ
ไป บ่ได้ยากดอก
<laughs> ครับไม่ตอนนี้ลงแล้วสิบลำนะครับผม ก็
งาม
ถือว่าผ่านอยู่ เดี๋ยวก็ กินข้าวกินน้ำแล้วลุยต่อคอนขึ้นรถกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวชมบรรยากาศซ้ำนี้ไปก่อนครับผม กำลังจะเปลี่ยนมายานนะครับ ครับทีมงานเข้มแข็งเหมือนเดิม